ย่างเข้าเดือนหกเขาบอกว่าฝนตกไอสัตว์นี่เดือนเก้าแล้วนะครับผม
ฝนตกแพรม
<laughs> เฮียแม่ก็ยังตกอยู่
ๆเฮ้ยพายุเข้าพายุเข้า
แต่ยังว่าเขาบอกว่า เออเขาบอกว่าพวกน้ำพวกอะไรมันจะเยอะขึ้น
อืม
พวก
ในซอยเป็นไงล่ะ ไม่มีทางลงน้ำเต็ม
โอ้พอแม่งน้ำแม่งขึ้นแม่งขี้ไม่ได้ไง ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งมีโครงการใหม่ก็ต้องยกยกห้องน้ำขึ้นอีกอะ ไอ้เหี้ย
อ๋อมันเอ่อมันเอ่อก็น้ำข้างล่างมันดัน
ใช่ ใช่มันแป๊บเดียวแม่งขึ้นมาอีกแล้วไง
อืม
ทีนี้ละมึงเอ้ยลูกห่านลอยคอ หมาหมาหางงอกอดคอยกเยก ไอ้สัตว์แม่งขี้ไม่ได้
โอ้โหเฮียไม่ได้ยินไอ้วลีนี้นานมากนะสมัยเรียนเลยนั่นน่ะ
ใช่ครับฟ้า
มาหางอเกิดกอดคออยู่
เอ่อน้ำท่วมเมฆกระต่าย
ผักบุ้งลอยฟ้าอะไรป่ะไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ผักบุ้งลอยฟ้าไหมนี่เชฟ ไอสัตว์เมื่อไหร่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะมาเนี่ย
<laughs>
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ครับ
เรารู้สึกว่าไม่ได้ถ่ายก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาอาทิตย์
อืม
จำไม่ได้ละจำไม่ได้ละตอนนี้คนทวงแล้วนะเริ่มทวงแล้วนะพี่ว่าไม่ถ่ายปอกๆก็เหรอ
ถ่ายดิ
ถ่ายนะถ่ายนะแต่ว่าอยากกินอย่างอื่นสักเดือนหนึ่งหรือสองเดือนอะไร
ถ่ายครับ สักแป๊บหนึ่ง อ่า
ตอนนี้กำลังหลงไหลก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่กับกะเพรา
ครับ อืม
ไม่รู้ทำไมนี่เหมือนกันแต่รู้สึกว่าเรากำลังหลงไหลก๋วยเตี๋ยวเนื้อกะเพราอยู่และร้านนี้ครับห้าดาว
ครับ มีให้ด้วย
คนให้คนให้นะ
อาหารห้าเต็มนะ เต็มนะ
แต่ใน Google Map เนี่ยเขาให้ สี่จุดแปด
ครับผม
สี่จุดแปด ดาว
โหถ้า สี่จุดแปด กินได้แล้วนะ
ผมกำลังคิดว่าไม่รู้ว่าคนรีวิวเยอะหรือเปล่าหรือว่าไม่เยอะ
เยอะ เยอะเลยแหละ
จำนวนนะมันมีจำนวนว่าเขาบอกจำนวนไม่ใช่สิบแปดคนอะไรแม่งก็ไม่
ก็ โอ้ยไม่ใช่
ได้นะ
เพราะมันรีวิวมาแบบแม่งย้อนไปหลายปีเลยเนี่ย
เอาเป็นปีเลยฮะ
ใช่ สองสามปีละ
ล่าสุดล่าสุดโอเคป่ะ
ล่าสุดเนี่ย เหมือนเขาชอบมากเลย
เหรอ
เอ๊ะเจ้าของร้านมาวะทำไมชอบ
ชอบแปลกๆไอ้เหี้ย
เกาเหลาเนื้อตุ๋นอร่อยมากค่ะ ไม่ต้องปรุงเลย รสชาติชัดเจน เนื้อไม่เหม็นคาวสะอาดกลมกล่อม
อืม อืม
กะเพรารสชาติดี หมูสะเต๊ะก็โห
อ๋อมีกะเพรา
มีกะเพรา มีหมูสะเต๊ะ เป็นเครื่องเคียงที่น่าสนใจ
หรือสเต็ก
ปลอครับ พริกเผ็ดนะคะ
ปักหลักนี่
<laughs> ปลอพริกเผ็ดจ้า
ปอลอปักหลัก อ๋อพริกเผ็ด
เพราะร้านทำเอง
เอาละเรา
อาหารให้ห้า บริการห้า บรรยากาศห้าครับ เสียงดังครับ แต่ยังคุยได้
<laughs> คือหมายถึงยังไงวะ
เอานี่ในนี้เขาเขียนไว้ไง ในรายละเอียดโอ้โหเขาชัดนะ ประเภทที่นั่งพื้นที่รับประทานอาหารในร่ม
น้อย อ๋อโอเค
ในร่ม โอ้ยดีเลย เพราะฝนตกถ้าอยู่ในร่มเนี่ยน่ากินแหละ ที่จอดรถค่อนข้างยาก
ยากเลยแหละ
<laughs> ครับ
เออไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันแต่ว่าถ้าร้านเนี้ยแม่งเข้าแก๊กเนี่ยนี่จะเป็นอีกหนึ่งเจ้าที่ไม่รู้เลยว่ามีร้านนี้อยู่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในมอนะครับผม
อืม อืม เพราะผมอยากกินเตี๋ยวเนื้อกูเลย search ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใกล้ฉัน แม่งขึ้นอันนี้อันแรก
ในมอขึ้น
ในมอวชิรธรรมสาธิต
ไป
รออะไร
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 ไปดีกว่า
อุตส่าห์ระวังน้ำ มอไซค์ก็ใส่มาให้เลย
ดีนะไม่ใส่ไม่ได้ใส่รีวายมา
ถ้าเป็นรีวายขึ้นเฟสเลยนะเมื่อกี้ เพราะแม่งขึ้นหัวเข่าเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
มีเมนูที่กูชอบอีกแล้วอุ้ยพริกเผ็ดมากเฮ้ย เมนูแนะนำกะเพราเครื่องในไก่ ก็เป็นเรื่องดิพี่น้องอ๋อจดออเดอร์ที่โต๊ะครับ
ไม่รู้เป็นอะไรผมชอบเช็ดโต๊ะ เป็นปะ
เป็นดิคนละเอียดเงี้ยน่ะลองเล็งดิแบบผ้าปูตึงปะผ้า
กะเพราเครื่องในไก่อะ
หม้อไฟอร่อย
หม้อไฟเนาะ
ใช่ หม้อไฟมาหนึ่งหม้อไฟรวมเนื้อรวม
ยังไง
กะเพราเนื้อด้วยกะเพราข้างในด้วยเอาป่ะไปไงคนละจานไง
โอ้
ไหวป่ะ
ไม่กินอย่างอื่นเลยเส้นแมวเลยอะ
เอาป่ะล่ะเอาเส้นด้วยเอากะเพราข้างในไก่ก็ได้ขอลองพริกเผ็ดไหมหน่อย
ถ้าเส้นกูจะเอาอะไรเส้นอะไร
โอ้โหถ้าเส้นก็ต้องเล็กกันดิ
เล็กแล้วกัน
อ่าได้ครับเล็กแห้งอันหนึ่ง
เล็กแห้งอันหนึ่งนะ เราจะพุ่งเป้าไปที่เนื้ออย่างเดียวเลยนะ
มาเลย
กะเพรา
กะเพรา
เนื้อหรือเครื่องในไก่
ผมเอาข้างในไก่เพราะเขาเขียนไว้
ผัดเผ็ดหมูป่าก็มีน่ะ นี่กะเพราเครื่องในไก่จ๋า
ไก่จ๋า
ไม่ต้องนะไม่ไม่ต้องมีไข่ดาวอะไรนะไม่ไม่เอานะ
ไม่มีไม่ ไม่ต้องเดี๋ยวอิ่มหมูสะเต๊ะเขาก็
เอาว่าลูกชิ้นลูกชิ้นลวก
เอา กูเอา
มีไส้กรอกด้วยนะเนี่ย
ไส้กรอกแดงในตำนานเก็บไส้กรอกไว้เผื่อเราเบิ้ลอะไรดีกว่า
ดูถูกต้อง
ไม่เอาละ
หรือเอากะเพราเนื้อไปด้วยเลย
เอามาเลย <coughs> ถ้ากะเพราเนี่ยไม่เกี่ยงเลยกี่จานก็ได้
กะเพราเนื้อนะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพอแล้วนะ
พอพอพอ
เราไม่ไหวแล้ว
ได้ละ
ครับฝากด้วยครับโหหอมมากเลยต้องโดนกะเพรายังไงก็ต้องโดนกะเพรานะออกเขามีออเดิร์ฟอยู่นะนี่
ข้าวใหญ่ เนื้อตุ๋นนายมอ
หม้อไฟร้อยห้าสิบอย่างนี้เนี่ย
ก็จะเป็นถูกแล้วนะหม้อใหญ่เหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าพริกระวังครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเทสดูสักสอง พริกคั่วเอง กินโหดไหม หืม เนี่ยลมไม่ขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเก็บฟุตสักนิดนึง ปกติเป็นลูกชิ้นเลยครับลูกชิ้นเอ็นหรือ
มีทั้งเนื้อทั้งเอ็นจ้ะเราจะใส่ให้ผสมให้อยู่แล้ว
ของผมไอ้ลูกจิ้มลูกชิ้นปนไปก็ได้นะครับเหมือนใกล้หมดแล้วครับ
หมดแล้วเหรอ ใช่ค่ะมันอยู่ใกล้จะได้เวลาปิดร้านแล้ววันนี้ออก
อ๋อปิดกี่โมงครับปกติ
ปกติปิดห้าโมงค่ะแต่ถ้าวันไหนหมดเร็วก็ปิดเร็วประมาณสามสี่โมงแต่วันนี้ของอะไรเยอะ
ก็เห็น search ใน Google Map ปิดหกโมง
ห้าโมง
เหรอ
ค่ะน่าจะลงไปห้าโมงนะ
สมคำล่ำลือหรือเปล่า
เสือกคัดจมูกอีก
จะดมโชว์แล้วหน่อย
ขอเคลียร์ กะไงหอมแน่เสือกคัดจมูกอีกไอ้เหี้ย
อืมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
แต่ใสมากดูดิ ว่า เป็นทางแบบน้ำใสกิ้งเลยนะ
นี่นี่เรามาเขาก็จะใกล้หมดอีกแล้วนะเออเขาบอกว่าวันนี้หมดเร็วบ่ายสองบ่ายสามจะหมดแล้ว
หรอ
ถ้ายิ้มมาแบบนี้ แสดงว่าทิศทางคารวะเลย
ใส หอมกลมกล่อม ได้กลิ่นเนื้อหอมอบอวนมาเต็ม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย โอ้
โห โอ้ โห
อร่อยจริง
โอ้
กลมกล่อม
มาแล้วกะเพราเนื้อ
ครับ กะเพราเนื้อ
โอ้โหของคุณเลยนี่หว่านี้
ชิ้นลวก
ไอ้เหี้ย น้ำซดเพลินว่ะ
เนื้อน้ำโคตรดี
น้ำซดเพลินมาก
เอาอีกแล้วถ้า นี่ยังไม่ได้ตักเนื้ออะไรกินด้วยนะ หวดแต่น้ำไปก่อนเลยอะ
ขวดน้ำสามช้อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แล้วผมมีเซอร์ไพรส์ครับมีเซอร์ไพรส์คุณอย่างหนึ่ง
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วกูได้ยินแล้วไอสัตว์ไปแอบสั่งกะเพราปลาดุกอีก ดีเลยกูก็
ไม่กะเพราข้างในไอ้นี่มันหมด
พอ อ๋อโอเค
กะเพราข้างในไก่เขาหมด
พอแทนกันได้
ได้ได้ไอ้เหี้ยดีว่ะพี่คือทางผมเลยผมชอบมากแล้วผมจะทำอะไรรู้ป่ะ
อืม
ผมไม่อยากปรุงน้ำ
โอเค
แต่ว่าผมอ่ะ
จะทำน้ำจิ้มเหมือนเดิม
ใช่ จะทำน้ำจิ้ม
แต่ดมเมื่อกี้พริกโคตรขึ้นว่ะ เดี๋ยวผมจะซูมคาไว้ที่คุณปรุงอะ
ได้ครับได้นี่
น้ำน้ำลายอาจจะไหลสอเลยอะเขาเรียกน้ำลายสอใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำปลาครับ น้ำปลาประมาณสัก
หนึ่งจุดสอง ratio นะ
เรโชครับ
จุดสอง
ratio แต่ต้องแม่น ratio นะถึงจะได้รสชาติที่มันใช่
ได้ครับ
อ่าน้ำน้ำส้มเนี่ยใส่ไปกี่ ratio อะ
ศูนย์จุดห้ามั้ง
ratio แต่แต่จริงๆมันคือหนึ่งช้อนโต๊ะ
ประมาณนะ อ๋อเขามีพริกอันนี้
ไอ้ช้อนชา เล่นอันนั้นไปเต็มข้อเลย
ไม่เหลือให้อันอื่นเลย ไม่รู้ นึกว่าเป็น character
ครับ ซูมเข้าไป น้ำตาลเนี่ยผมผมตีเป็นหยิบหยิบนิ้วหยิบมือเล็กๆโปรยเข้าไปเลยละ
ใช่อุ้ย นึกว่ามันนี่นึกว่าแบบโอเคหมด
อ๋อนี่ base based on original soup
ได้ครับ โอ้น่าจะดีเลยอ่ะอันเนี้ย
โอ้โหขนาดดูแค่ควงน้ำจิ้มนะยังกลายจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วเนี่ยหิวไอ้เหี้ย
โอ้โห เนอะ ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหเหี้ยสีแม่งดีมากเลยวันเนี้ย
ไม่มี production ไหนจะถ่ายน้ำจิ้มอยู่แบบหนึ่งนาทีแล้วอะเอาดิเอาดิ
คิดดูดิ น้ำจิ้มแม่งคือหนึ่งนาทีอ่ะ
มาดิ มาดิ
โหถ้าเป็นทีวีบอกโอ้โหเอาค่าโฆษณากูไปหมดแล้วไอ้เหี้ย ร้านค้าบอกไอ้สัตว์แม่งเอาค่าโฆษณากูไปหมด โอ
โอ้น้ำตาลจากวังขนายครับรสชาติเป็นไงวังขนาย
้ โอ้โห ไม่กล้าพูด ยังไงก็หวานแน่แหละแต่ว่า
เป็นน้ำตาลหวานอยู่แล้วไงไม่ได้มีอะไรผิดพลาดอยู่แล้ว
หวานหวานอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าไม่กล้าเล่นทางอื่น
ใช่ครับ
ปลาดุกรอก่อนแป๊บนึง
สบายครับ
อุ้ยโอ้โหทอดสดด้วย
ปลาดุกทอดสด
เอาดิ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 
ผมจะไปที่
ติดเอ็นด้วยถือว่าเป็นเนื้อตุ๋นติดซูมน้ำจิ้มอีกครับวันนี้ผมจะเล่นเล่นกับน้ำจิ้ม มาแล้ว
โอ้โหมาแล้วปลาดุก
อีกหนึ่งนาทีครับเนื้อจิ้มน้ำจิ้ม
คือถ้าเป็นร้านจ้างคือแบบโอ้โหมึงไม่เอา location อื่นบ้างเลยวะ
เข้าเนื้อไหม อยากรู้แค่นี้เข้าเนื้อใช่ป่ะ
เออดีว่ะคือไม่ต้องเอาว่ะ
ผมขอเมื่อกี้ผมแอบชิมน้ำไปแล้วไอ้เหี้ยน้ำแม่งกลมกล่อมล้างคอด้วยน้ำอีกทีหนึ่ง
ควร
แล้วผมปรุงใส่ถ้วยเลยเพราะผมเป็นคนที่ซุ่มซ่ามแล้วหกง่าย
อ๋อเออคุณคุณต้องปรุงใส่นั่นแหละถูกแล้ว
สองครับน้ำส้ม
อืม ลูกชิ้นเพลินมาก
คนไปนิดนึงอ่ะขอหนึ่งนาทีนะในการคนให้ทุกอย่างมันเข้า อ่าไม่เน้นน้อยหน้ากันเลยครับ
โอ้ยเหี้ย
จริงๆมันคือเนื้อติดเอ็นนะเนี่ย
ใช่ครับน่ากินมากอันเนี้ย
ไม่สะใจเท่ากับราด
กะเพราเนื้อที่จะมีไข่ดาวไหมคะ
โอ้โห ถ้าไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตจิตใจเนี่ย
ผมว่าตะบะแตกตะบะแตกฮะ
บ้าได้เลยเนี่ย นี่บ้าได้เลยเนี่ย
เขาเรียกไฟท่าแตกครับ
ใช่
หืม
ดีชอบเลย
เนี่ยผมใช้คำนี้ได้เลยอ่ะเอ็นเปื่อยยุ่ย
มาอีกแล้วต้องมีเหี้ยให้แม่งให้คนแม่งด่า
อันนี้คือเอ็นเปื่อยยุ่ยเว้ยอันนี้ใช่อันนี้แพทย์ต้องรับรองนะอย่างเงี้ย
แล้วแล้วคุณถ่ายอีกที นั่นแหละนั่นแหละ
ผมขอเช็คคุณภาพลูกชิ้นก่อน
คุณกินลูกชิ้นคุณชอบเลยแม่งกินง่ายมาก
อืม body เหมือนลูกชิ้นเนี่ย marbling score เนี่ยน่าจะ เจ็ดจุดแปดนะ
นี่มาเบอร์ลิงมาเบอร์ลิงมาเบอร์ลิง
ผมได้ยินพี่โตพูดบ่อย
<laughs>
marbling score
มึงเขียนไม่ถูกแน่ <laughs> คือกูรู้เลยอ่ะใช่พูดตรงเนี้ย
กินเนื้อเป็นนะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
คืออะไรไม่เท่าไหร่ไอ้คำเมื่อกี้มึงเขียนไม่ถูกแน่ ทางไหนครับ
ผมตีเป็นกะเพราในซอยได้
อ๋อกะเพราในซอยเข้าใจง่าย
ไม่เหื่อนมีน้ำขลุกขลิกมาแล้วก็ที่เขาบอกว่าอร่อยอ่ะผมว่าอันนี้เป็นกะเพราวงกว้างเออกะเพราที่แบบว่า
เข้าใจ
ไม่ได้เผ็ด
เข้าใจ
หรือว่าเขาเรียกว่าเถื่อนแต่เป็นกะเพราอร่อย
กะเพราเข้าใจง่าย
อืมกะเพราเข้าใจง่าย คารวะน้ำซุป
น้ำซุปดีมาก
ขออีกทีนะ เหมือนมันมีผ้าคีริ้วมีอะไรด้วยนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตนะฮะ
ได้ครับ
คำนี้ฮะ
ค่ะ
โอ้โหคุณดูอันนี้ดิเอ้ยใครพูดชื่อเราวะ
เขาชอบดูรายการ
เหรอครับ
อ๋อ
พี่
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ อร่อยมากเลยน้ำซุปพี่
เอาอย่างอื่นไม่อร่อยนะคะ
ไม่ใช่ครับ โอ้โหพูดไม่รอบคอบอีกแล้ว
รหัสอะไรนะ รหัส สี่สองสองกำลังทำค่ะพี่
ร้านนี้เปิดนานยังครับพี่เหมือน
หนูถ้าถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวนะหนูเพิ่งมาเปิดได้ประมาณสามปีจะเข้าปีที่สี่แล้วค่ะแต่ว่าทางคุณแม่เป็นตามสั่งมาก่อนตามสั่งเปิดมายี่สิบสามสิบปีแล้ว
อ่า
อ๋
แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรง
เพราะตรงเนี้ย
อ
นี้นะ
เหรอ
ตอนก่อนนั้นนั้นอยู่เป็นขายเป็นบ้านเฉยๆอะค่ะแล้วก็ขายแต่ เดลิเวอรี่ อย่างเดียว
อ๋อ น้ำซุปโหดมาก
ถึงว่า แต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบเพลินมากครับน้ำซุปรอเป็นตำนาน
อืมทำถึงเนาะ
กินคนเดียวจริงเหรอ
โอ้โหแล้วคุณดูคุณดูความแดง
ครับผม ผมเชื่อแล้วพริกเผ็ดอยู่
โอ้โหอันนี้แม่งดุเดือดพริกเผ็ดพริกเผ็ดนะพริกเผ็ดนะบอกก่อน
ครับผม
เผ็ดมากเผ็ดมากเลยค่ะ
นะ ใช่ครับ
เมื่อกี้เส้นเล็กรับ cancel ใช่ไหม
เฮ้ออืม
เอาปะ พี่ครับผมขอเล็กแห้ง เนื้อ
เนื้อรวมนะ
ครับรวมอีกหนึ่งครับ แต่ผมก็ชอบน้ำอ่ะ
คือคือน้ำอ่ะเขาซดง่ายเว้ยแล้วมันไม่ได้มีรสชาติที่มันหนามาก
อืมเขาเรียกกลมกล่อมและหอม
จนเรารู้สึกว่ามัน มันเลื่อมเพดานอ่ะนะ
แล้วขอน้ำซุปถ้วยหนึ่งด้วยนะครับนี่ขอน้ำซุปเลยแบบไม่มีถั่วงอก ปะปน
เอ็นนุ่ม
เอ็นนุ่มครับ ขี้ริ้ว
อืม
โอ้โหเหี้ยเลย
เต็มเต็มนะอันนี้ขอเต็มเต็มนะ
ครับ
อ๋อเอ็นออกทรงกึดทรงกึด
เกาเหลาข้าวเปล่าหรือหม้อไฟข้าวเปล่าก็จบเหมือนกันนะ
จบเลยครับ เฮียผมไม่ค่อยเหงื่อแตกนะเนี่ยพี่ถ้าตรงๆนะ
เครื่องเครื่องถึงกับเผ็ดพริกเนี่ยแม่งเผ็ด
อืม ตัวเอ็นข้างนอกนุ่มแต่ข้างในแกนมันกึ
มีแกนมีแกน
ดๆผมขอไปที่ปลาดุกสักนิดนึง
อ๋อเขามี หลายอย่างมีข้าวคลุกกะปิด้วยนะ
เอาเหรอ
เออเป็นตามสั่ง
เพราะแม่เขาขายขายอาหารตามสั่งไงโดยพื้นของเขาอะ
ซูมเข้าไป
โอ้
แล้วปลาดุกมาเป็นชิ้นนะมาเป็นชิ้นน่ากินอ่ะ
เหมือนปลาอินทรีอะ
ใช่ เฮ้ย
เนื้อปลาดุกดีมาก
เหี้ยพูดถึงปลาดุกใช่ป่ะมึงจำร้านที่เพชรบุรีได้ป่ะกลับมาขายปลาดุกแล้วผมไปหาข้อมูลมา
พวงเพชรเหรอ
พวงเพชร
เออ ไอ้เหี้ยเผ็ดจริงว่ะ โหหน้ามืดเลยอะ
เผ็ดเหรอ
จะไปใส่พริกในนี่เยอะไง
อ๋อ
เฮีย
แล้วปากแดงไม่เหี้ยปากแม่งแดงเลย
ไอสัตว์มาอีกแล้วอย่าไปใส่พริกเยอะไปหน่อยครับคุณแม่ โอ้โหใช้ได้เลยแหละครับ
ไม่ทันแล้วพี่ผมรู้แล้วครับ
โอ้ไม่แล้วเราดันปรุงเป็นน้ำจิ้มไง
อ่า
ผมใส่เป็นน้ำจิ้มนะแต่มันเผ็ดมันหอม
ถ้าอันเนี้ยอันเนี้ยเผ็ดกว่าอีกนะเพราะว่าแบบ
เพราะคุณใส่เยอะกว่าอะ
ใช่แล้วมันไม่ได้มีน้ำปลาอะไรมาแต่งกลิ่นเลยไง
เฮ้ยผมชอบหนุกร้านนี้
อืม
หอม โอ้
เผ็ด
ยากเลยทีนี้ ไปยากเลยน้ำซุปเปล่านะ
ครับผม
โหพี่น้ำซุปเปล่าอีกแบบพี่ต้องกินว่ะ โอ้ย
ฮ่ารสชาติแบบไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีถั่วงอกมาปนอ่ะ
ถูกต้อง
แม่งจะแบบโหน้ำซุปดีที่น่าคนบอกว่าร้านนี้อร่อยกลมกล่อม
แห้ง
แค่น้ำซุปเปล่าก็อร่อยขอชิมเส้นเลยแล้วกัน แหวก แหวก
โห ลองมาจากนะ เจ๊ส้มเลยอะ
พริกยา
เออ เออหลังเปียกเลยตอนเนี้ย
ที่เผ็ดโนหนึ่งของกูนะที่แบบว่าเราไปกินแล้วพริกแม่งรู้สึกเผ็ดที่การอะ
ร้านอะไรวะ
ร้านอาหารป่าเลยนะ
อ๋อหมอชูหมอชู
โหแต่นั้นมันเบอร์หมอชูแล้วก็ถ้าเป็นแบบเผ็ดแบบทรงมีรสชาติเนี่ยเจ๊ส้มกินเส้นป่า
แต่นี้เผ็ดหอมสะใจดีใช้ได้
โห เล็กมีแกนครับ
อ่าโบราณ
โบราณเข้ากับซีอิ๊วหอมหวาน
วินเทจวินเทจสายวินเทจโบราณมันจะเก่าไป
วินเทจฮะแล้วก็ไม่โบด้วยครับแต่ผมเพิ่งไปเจอเส้นเล็กที่มันเฉียบขาดมากคือในแก้วเสียงไม่มี <laughs> ต้องมานั่งพากอีกแล้ว ผมขอแค่นี้นะผมกันคุณเผ็ดไงผมก็เลยเขาเรียกว่าล็อก
ได้ได้
area ไว้เส้นเปล่าๆคลุกซีอิ๊วแล้วก็ราด
เอ้ยเดี๋ยวคุณยังไม่ปรุงเลยอะไม่ไม่ไม่เอาเลย
พริกป่น ยังไม่ปรุงเลย
เอ้ย ขอลองเลย
เส้นเล็กที่เข้าใจง่าย
อืม
เหนียวไม่นุ่มมีแกน
ดี
นะมันเข้ามันเข้าติมแล้วอะ
เหนียวแล้วมีแกนหน่อย
แต่ถ้าเหนียวนุ่มมันจะเป็นอีกแบบนะมันจะใส
ๆถูกถูกครับเหนียวเหนียวนุ่มจะเป็น
อันนี้มันจะไม่ใช่เหนียวนุ่มแต่อร่อยบอกเลยว่า
ผมกำลังจะ
ไม่โบครับโอ้โห กูไม่กล้าปรุงเลยเห็นมึงเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดปากสั่นอะก็เลยแบบไอ้เหี้ยไม่ปรุงก็ได้อะ
เฮียเมื่อกี้มัน คือไม่ต้องพักไว้แป๊บหนึ่งอะเมื่อกี้
เดี๋ยว เดี๋ยวตักราดเอาก็ได้
ถ้าปรุงใหม่ผมว่าเดี๋ยวลดพริกสักช้อนเฮียเมื่อกี้มันเสือกใส่ไปสามไง
อ๋อ
เฮีย
แต่นี่ก็ใช่นะแบบเหงื่ออะไรมาเต็มหมดละ
ไอขึ้นเลย
ขึ้นละขึ้นมาละ
อืม
ปรุงใหม่แบบยับยั้ง
ดีเลย
เผื่อถ้าใส่น้ำซุปเนี่ยจะบางดีเนาะ
อร่อยขึ้นอีกนะผมว่า
อืม
โอเค
น้ำตาลจากวังตะไคร้ครับรอบนี้
โอ้เนียน นี่แหละวังขนาย มาเลยแต่ผมใช้ซุปจากอันนี้นะ original ซุปนะ
นะ คลีนอ่ะ
โอเค ผมว่าอันนี้น่าน่าน่าจะพอดีครับไม่น่าเผ็ดไม่น่าเผ็ดมาก โอ้ กลับมาแดงอีกแล้ว
มึงเชื่อป่ะยังไงก็เท่าเดิม
ไม่มันมันเป็นพริกพริกพริกเผาเว้ย
อ่ายังไงก็เท่าเดิม
โอ้แต่รอบนี้อร่อยกว่ารอบที่แล้วว่ะ
เฮ้ยผมมีถ้วยอ่ะถ้าคุณอยากลองพริกป่นก็ได้เพราะผมยังไม่ได้ใช้มันจะได้มีความเกิดความหลากหลายทางสังคมอ่ะ
โอ้ย ข้าวหู
เพราะหัวนะทำ ป่ะ
โอเคนะ
แล้วก็บอกเพจใส่แม่งอีกสองช้อนเอา
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าน้ำจิ้มมันไม่เผ็ดอะผมว่ามัน
<laughs> มันเสีย
โอเคครับ
เออว่ะดูดูแบบว่าใสขึ้นหน่อยนะดูแบบว่า มันไม่ขุ่นเท่าอ่ะ
ใช่ใช่ ดูดูดีดูดีขึ้นหน่อย เอออันนี้ดูดูเป็นไปได้
ว่าจะรอดอ่ะ พริกป่นนี่ก็คั่วเองครับ
จ้ะ
เหมือนกันครับแค่ไม่ผัดเฉยๆไม่ต่าง
ไม่ต่างไม่ต่างไม่ต่าง
เหงื่อท่วม เผ็ดดีครับ
กันค่ะพริกเดียวกันแต่ว่าอีกอันนึงแค่เอาไปผัดน้ำมัน
ผัด
ใช้ได้
ปากไอ้นี่สั่นหมดแล้วฮะ
กินน้ำเลย อืม
แต่เบาขึ้น
อีกรสชาติอีกรสชาติหนึ่งเลยพี่ แม่งหนีหนีไปอีกรสชาติหนึ่งอีกคุณเก็บงานได้เลยเนี่ยอันนี้
อืม ได้ฮะ
ผมว่า โอ้โห
เอามาช่วยนิดนึง ถ้าคุณ
อันนี้ผมว่าสวย ดีเลยเอออันนี้ดีอันนี้ดี
ร้านไหนมีผักกาดหอมคู่กับเตี๋ยวเนื้อมันอร่อยจริงนะผักกาดหอมมันดี
ใช่ อันนี้เป็นสไตล์แบบจีนๆป่ะ
เออเหมือนว่าน้ำซุปเขาบอกว่ามีน่าจะมียาจีนนะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมขอกินคำใหญ่นะครับ
ได้ไม่ไม่เป็นไร
แล้วคนก็บอกกูเห็นมึงใหญ่ทุกคำ เก็บได้เลย
ได้เลยอะไม่มีปัญหาเลยนะ
อืม
อ๋อ combo combo ไปเลยอะ
โบเลยฮะ
โคตรดูดี โอ้โห ข้าวเก็บไว้กินอันนี้เก็บไว้กิน
กลับมากินได้ทีละสองด้วย
ขมวดโต๊ะเดี๋ยวเพื่อนโกรธ
อืม
ตกดำครับเรียบร้อยไป
บก
ไม่ไหวว่ะต้องกินเรื่อยๆว่ะเฮีย โอ้ยืนยันคำเดิมครับ
อืม
ปลาดุกดี โอ้ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ฮาดิ
อ๋อราดเลยเหรอ
ถูกป่ะ
ได้อยู่
ใครกินปลาดุกย่าง
เหรอ
เนี่ยไอ้อันนี้ดี โอ้
เนื้อสามชิ้น โอ้
โอ้
เหลือกินเลยเก๊กฮวยแก้วนึงครับ
เจ๊หวยหมดค่ะ
ว้าวเหลือเหลืออะไรครับ
เหลือชาดำเย็นกับกระเจี๊ยบค่ะ
ชาดำเย็นครับ
เฮ้ยผมกลับชอบอย่างนี้ว่ะ
คอลแลบเหรอ
เออ ไอ้แค่ดีสัตว์อะ
โอ้
โอ้เพลินเฮ้ยกลายเป็นเพลินเฉยเลยว่ะเฮ้ย มันมีอย่างนึงที่ที่คนที่คนสั่งและคนกินเยอะข้าวคลุกกะปิ
เออเมนูแนะนำนี่เขาขึ้นอยู่นี่
กินแล้ว
อ๋อ
ทรมานแทนเลย
อร่อยมากครับ
อ๋ออันนี้ The Best ก็เป็นข้าวคลุกกะปิก็โหดใช่ไหมครับที่นี่
ก็อร่อยอร่อย อร่อยทุกอย่างเลยที่นี่
โหด แต่สั่งไม่ไหวก็เสียดาย
จะเอาไว้มาเก็บกินคราวหน้าดีกว่าเรา
ใช่ครับ ไอ้พวกเนื้อพวกนี้ก็กระหลักกึดๆเลย
เป็นเนื้อสดเว้ยเนื้อสดเอาไปลวกแต่เขาเขาเลือกส่วนที่มันนุ่มแล้ว
ใช่ แต่เนี้ยหายห่วง
ใช่โอ้โห เนื้อสามชั้นเขานะและเอ็นก็โหด
ครับ
แต่ผมชอบไอ้เนื้อตรงที่ติดมันหรือเอ็นเขาอะแม่งดี
เออใช้ได้
โหแล้วคิดดูเช็ดปากมาแม่งแบบทิชชู่แม่งแดงเลยอะ
ขอนั่งเติมแป๊บได้ไหม
ไปเก็บงานก่อนดีกว่า โอ้ยไอ้นี่สั่นเลยไม่ไหวดาเบ้แล้ว
อืมเขาขายเยอะนะมี
อืม ใช่
ขาหมูมี
มี
เยอะ
เขากะเพราเนื้อเขาเป็นกะเพราเนื้อหั่นเอ้ยเนื้อเนื้อเนื้อไม่ใช่เนื้อสับอะ
เนื้อชิ้นเนื้อหั่น
เนื้อชิ้นเนื้อชิ้นแต่พอติดมันมันอร่อยอะเนาะ
ไม่เหนียวอะ
ไม่เหรอ
เฮ้ยแต่ทำเป็นเล่นนะเผ็ดแต่เราไม่กินน้ำเลยนะ
อืม
มันสะใจอะใช่เผ็ดแบบสะใจอะ
ใช่ อืม โอ้ ของผมเก็บเงินด้วยครับ เฮ้ยแต่เกลี้ยงอยู่นะเกลี้ยงอยู่นะเกลี้ยงอยู่นะ
โหเฮีย หนักอยู่ เฮียหมดเกินว่ะ
สุด
สงสัยไปอีกร้านยังไม่ได้อีกอะ กูว่าแม่งเยอะเกินว่ะ
หย่อนข้าวปลาแกะล่าง
โหไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหว
เออข้าวกุ้งแกะข้าวปลาแกะไม่ไหว แต่เราคิดว่าไม่ไหวนะ เฮียแม่งหนักแบบหนักมาก ถึงก็ท้อถึงก็ท้อนะ
ครับสแกนครับ
เท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยฮะ
โอ้ กินเต็มเต็มสี่ร้อย สามจุดแปดแจ๊บครับ
เรียบร้อยนะครับโอนแล้วครับ
เดี๋ยวเนื้อในมอสามจุดแปดแจ๊บครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ รอติดตามนะ
ครับ สามจุดแปดแจ๊บครับ ร้านนี้
สามจุดแปด
สมมุติว่าถ้ามีเครื่องในโหดๆเนี่ยทำเป็นเล่นนะสามจุดเก้าสี่แจ๊บมีนะใช่
ครับ ใช่ตอนนี้เหมือนจะเป็นเนื้อตุ๋นยังไม่มีเครื่องในนะ
ใช่ใช่แต่ว่าน้ำความเพลินแม่งได้แล้วอะทางเราเลยอะไม่เข้มข้นจนเกินไปไม่ไม่คลั่กเกินไปน้ำละมุนหอกสีทองใสๆ
ใช่แล้ว อืม ครับ
มาครับแล้วก็หาที่จอดเนี่ยตามเวนิวเนี่ย
มันจะมีสองที่ที่เขาเขียนไว้คือจอดได้คือโลตัสกับปั๊มมั้ง
เออเออเออ
เออที่เขาเขียนกันไว้นะ
ไปครับวชิรธรรมไปวชิรธรรมสี่หกไป